การที่เราอะค่ะ มีปัญหาชีวิต ครูอยากให้พวกเราทุกคนค่ะเริ่ม ลองเริ่มใครที่เพิ่งมาเจอครูลองเริ่มพร้อมกับครูเพราะครูเริ่มมาหลายปีแล้วนะคะครูเริ่มมาเป็นสิบปีแล้วแต่ใครที่เพิ่งเริ่มก็เหมือนได้เริ่มใหม่กับครูอีกครั้งหนึ่ง ให้เอากระปุกออมสินวางไว้ที่หัวนอน ให้ใช้เงินนะคะเงินเหรียญทุกวันเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญอะไรก็ได้ทุกวันวันละหนึ่งเหรียญฟังนะคะถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายคนเคยทำแล้วเลิกทำไปแล้วหลายคนทุกวันนี้ยังทำแล้วอยากรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นชีวิตพลิก เดี๋ยวครูไปหาที่เขา inbox มาให้ครูนะคะครูก็ลืมเนาะมันเยอะจริงๆนะคะชีวิตพลิก แค่เงินหนึ่งบาทอะค่ะ แล้วนำมาสวดมนต์ก่อนนอน สมมุติว่าก่อนจะนอนเราก็อ่ะนะโมตัสสะอิติปิโสสัมมาอรหังหรืออะไรที่เป็นบทสวดอะค่ะแล้วแต่คุณถนัดเลย ฝึกค่ะขนาดลูกสาวครูยังสวดอิติปิโส เกินอายุนะคะแต่ไม่ต้องดูเลย อะไรก็ได้ค่ะที่เราตั้งใจอะค่ะ แล้วอธิษฐานจิตกับเงิน อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วอะค่ะเอาเงินนี้แหละหนึ่งบาทก็ได้ขอเป็นเหรียญหรือหรือใครจะมีแบงก์ก็แล้วแต่นะอันนี้คือกลัวว่าเป็นแบงก์อะพอคุณเปิดแล้วคุณจะเสียดายมันจะเกิดภาวะความโลภขึ้นแต่ถ้าเป็นเหรียญนะคะเออมันจะแบบนะ คุณอธิษฐานจิตเลยว่าเงินอันเนี้ยคุณจะสะสมจนกว่าจะเต็มแล้วคุณจะนำเงินทั้งหมดนี้ไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรฟังนะคะไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณในทุกภพทุกชาติ คุณรู้ไหม มันจะเริ่มบางเบาปัญหาที่คุณมีจะเริ่มบางเบาปัญหาที่คุณมีมันจะค่อยคลี่คลายหรือปัญหาที่มันกำลังหนักสุดๆอ่ะมันจะเบาอย่างเห็นได้ชัดหรือมันจะเกิดขึ้นกับคุณแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะ จางหาย มันเกิดจากอะไรรู้ไหมคะมันเกิดจากแรงที่เราอธิษฐานแล้วไปถึงเขาทั้งๆที่เงินเรายังไม่ได้ทำบุญทั้งๆที่เงินเรายังหยอดกระปุก มันเป็นแรงอธิษฐานที่เราตั้งจิตนะคะว่าฉันน่ะจะนำเงินเนี้ยทำบุญเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรของฉันในทุกภพทุกชาติ เจ้ากรรมนายเวรในที่นี้หมายถึงอะไรคะคนก็ได้สัตว์ก็ได้หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรโรคภัยไข้เจ็บของเราเจ้ากรรมนายเวรที่คุณเคยไปเอาเงินเข้ามาหรือคุณเคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาแล้วเขามาสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นสามีภรรยาลูกพ่อแม่ต่างๆเหล่านี้เรียกเจ้ากรรมนายเวรหมดเลยนะคะ ถ้ามาได้ทำบุญร่วมกันจะเข้าใจกันพากันเข้าถึงธรรมะอันนี้เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรด้านบุญถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรด้านบาปจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันพูดกันนิดหน่อยก็กินหัว อะไรก็ทะเลาะพูดกันแล้วมีแต่ความทุกข์ พวกนี้เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยสร้างกันมาแล้วเราต้องมาอยู่ด้วยกันทิ้งกันไม่ได้ ให้นำเงินหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทสองบาทแล้วแต่คุณเลยต่อวันนะคะสวดมนต์หลังจากคุณสวดมนต์เสร็จบทสั้นบทยาวไม่เป็นไรให้คุณอธิษฐานจิตเลยว่า บุญที่ข้าพเจ้าสวดมนต์นั่งสมาธิหรือถ้าไม่ได้นั่งสมาธิก็อย่าพูดนะคะบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์นี้หรือบุญที่ข้าพเจ้าเคยทำมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันในทุกภพทุกชาติข้าพเจ้าขอส่งบุญนี้ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติเมื่อเงินเต็มกระปุกนะคะก็บอกเลยข้าพเจ้าจะนำเงินนี้ไป ถวายหรือว่าไปทำบุญสร้างบุญโอเคไหมคะลองดูนะคะใครที่ไม่เคยสวดมนต์เลยลองบทสั้นๆดูบทสั้นๆเลยนะคะแล้วอธิษฐานจิตส่งให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วให้สังเกตตัวเองภายในปีนี้ จดไว้ค่ะว่าวันนี้คุณมีเงินเท่าไหร่ถ้าจะดูเรื่องเงิน นะคะอันนี้ครูท้าให้คุณทำ จดไว้เลยว่าวันนี้ณวันนี้คุณมีเงินเท่าไหร่นะคะแล้วลองไปดูกันว่าถึงสิ้นปีอะค่ะ คุณจะมีเงินไหลเข้าอย่างมหาศาลอย่างน่าแปลกใจเลย ถ้าเจ้ากรรมนายเวรนะคะเริ่มสละเริ่มที่จะปล่อยคุณทีละเปราะ เจ้ากรรมนายเวรบางอย่างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้ายมากนะคะเขาพร้อมจะให้อภัยคุณแต่ด้วยความที่มันติดกันมาทุกภพทุกชาติ พอบางครั้งที่เราส่งบุญไปส่งบุญไปเรื่อยๆค่ะ เจ้ากรรมนายเวรส่วนเนี้ย เออมันไม่ได้ร้ายแรงมากเขาได้รับบุญจากคุณจนอิ่มหนำสำราญ เขาจะปล่อยคุณทีละเปราะ อ่ะเจ้ากรรมนายเวรเรื่องโรคภัยไข้เจ็บคุณส่งให้เขาเรื่อยๆอืมจากที่คุณป่วยเจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บนั่นคุณหายป่วยกระทันหันโดยที่แบบไม่มีสาเหตุเลยเขาเริ่มปล่อยคุณหรือคนที่เป็นเนื้องอกควรทำมีเนื้องอกที่หน้าอกมีเนื้องอกที่มดลูกมีเนื้องอกตรงนั้นตรงนี้คุณจงอธิษฐานจิตให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่คุณเป็นเนื้องอกนะคะอธิษฐานจิตพูดเลยนะคะเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรที่คุณเป็นโรคเนื้องอกอยู่ให้ทุกวันทุกวันด้วยเงินเนี่ยจะทำบุญให้เต็มนี้แล้วจะไปถวายเงินให้ ยังไม่ต้องถึงสิ้นปีนี้หรอกค่ะเนื้องอกจะหายไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวเอาเฮ้ยไอ้ก้อนๆที่เคยเป็นมันไปไหนวะเฮ้ยเคยปวดจุ๊บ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 มันหายไปไหน นี่เรียกว่าบุญส่งผลโดยที่คุณไม่รู้ตัว นะคะให้ลอง